ละครสั้นเรื่อง ทำยังไงดีเมื่อฉัน ลืมเอาหนังสือมา ไปรับชมกันเลยค่ะ ลาลาลา วันนี้มาสายอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง วันนี้เรียนคาบอะไรอ่ะ ถ้าสมมติเป็นคาบสมศรีนะ ไม่รอดแน่ แอบดูก่อน อ้าคาบสมศรี โอ๊ยทำไมเนี่ย โอ๊ยทำไงดีอ่ะจะบอกเขาอ้างว่ายังไงดี อ๋อ ตื่น ครูบอกว่าตื่นนะตื่นสายทำไมนอนดึกเหรอ เอ้ยทำการบ้านดึกเออโอเค ขออนุญาตเข้าห้องค่ะแน่ทำไมเธอมาสายฮะนนนหนูหนูนอนดึกค่ะทำไมถึงนอนดึก ตอบ เพราะ เล่นเกมใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะหนูทำการบ้านดึกค่ะ อ๋อโอเคไปนั่ง ค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยเฮ้ยนั่งไหนนั่งนี่ละกันนะเฮ้ย อ่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนมาครบแล้วเราจะมาเริ่มสอนกันเลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาไทยแล้วก็สมุดภาษาไทยขึ้นมาค่ะ แล้วก็เขียนตามนี้เลยนะคะ ตัวลายมือสวยๆเต็มบรรจงนะคะ เต็มบรรจงเต็มบรรทัดนะ การบ้านคัดลายมือพยัญชนะไทยสี่สิบสี่ตัว เพราะว่าที่ดูมาแล้วเด็กๆเขียนไม่สวยเลยเราก็เลยต้อง ให้คัดลายมือนั่นเองค่ะสี่สิบสี่ตัวสองร้อยจบ ใครไม่ได้เอามาไป ยังไงก็ต้องเอามาอยู่แล้ว เพราะว่าวันนี้จัดกระเป๋า ชุบชุบฮะ ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะหายไปไหนเนี่ย ชึบชึบ ไม่มีอ่ะ อุ้ย เขียนเร็วๆนะคะ ฟ้าใสจดชื่อคนคุยนะ ฉันกลับมาใครไม่เสร็จโดน ทำไงเนี่ย จะขอยืมเพื่อนก็ไม่ได้ เอ๊ะ เอายังไงดี คิดไม่ออกอะ หรือว่าจะเอาหนังสืออื่นหรือลองบอกครู ทำไงดีอะทุกคน คิดไม่ออกเลยอะ เพื่อนช่วยคิดหน่อยนะ อืม อ๋อ รู้ละ ต้อง ทำเป็นเหมือนแบบ ต้องแบบ โอ๊ยยังไงดี เอากระดาษขึ้นมาจดดีไหม เอ๊ะ เอางี้ สมุดหนูลืมอยู่ที่บ้านแต่หนูทำเสร็จแล้วไม่ได้ ถ้างั้นก็ อ๋อ รู้แล้ว จัดอาหารเรียบร้อย <laughs> ไป มาแล้ว ใครเสร็จแล้วบ้าง เอามาส่ง ครูจะเดินดู เขียนลายมาให้มันสวยๆหน่อยนะ อ่า นี่เก่งมากลูก อันนี้ใช้ได้ อ่า นี้เขียนสวย มากจ้า นี่ นี่ เอ้ย อะไรคะ หนังสือไปไหน เดี๋ยวคุณนั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูนวดให้นะ นั่งก่อนค่ะ หนูนวดให้นะคะ ตรงนี้แหละสบาย ตรงนี้แหละ นั่นแหละ โอเค โมเดลเธอเก่งมาก โอเค เอาไปเลยเกรดสี่ ค่ะขอบคุณค่ะ เป็นไงล่ะ อุ้ย ได้ไงอ่ะ ได้ไงอ่ะ เอาล่ะนักเรียน หมดเวลาละ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ โอเค ไป นี่พวกเธอเขาครูบอกว่า จะมีเด็ก จะมีครูคนใหม่เข้ามานะ เขาบอกว่าดุมาก จริงเหรอ จริงสิ ครูใหม่ ครูใหม่อะไรอ่ะ ไม่เห็นได้รับข่าวสารอะไรกันเลย แอม หยุดคุยได้ละ อ้าวหัวหน้าไม่มีเหรอห้องเนี้ย บอกสิ เฮ้ย นี่เหรอคุณ ทำไมเพิ่งมา ฮะ ไปไหนมา นั่นนั่นหนูไปห้องน้ำมาค่ะ ไปนั่งที่ หัวหัวหน้าบอกทำความเคารพ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้มาสอนคณิต ครูชื่อครูอมรพันธ์นะ เป็น ครูคนใหม่ ในโรงเรียนนี้ หากใคร ทำตัวดื้อด้านใส่ครู พวกเธอไม่รอดแน่ ฉันย้ายมาโรงเรียนนี้เพราะว่าโรงเรียนที่แล้วเขาไล่ออก ไม่รู้ทำไม เขียนดูนะใครตอบไม่ได้โดน อ่ะ หารอันนี้เรียกว่าหารอะไร หารยาวค่ะถูกอันนี้เรียกว่า หารสั้นค่ะอืม โอเค ต่อไปนะ อ่ะหนังสือ คณิตมีไหมหยิบขึ้นมา เฮ้ย เขียนวันที่ก่อน โอ้ยไม่ใช่ สิงหา คม สองห้า หกเจ็ด ชุบชุบชุบ ทำไมวันนี้ ว่าแล้วทำไมกระเป๋าเบาๆไม่ได้เอาอะไรมาเลยอ่ะ ตายแล้วโอ้โห ครูคนนี้เราไม่รอดหรอกโอ้ย อ่ะหยิบขึ้นมาแล้วนะ อย่าอย่าเพิ่งทำอะไรนะพอหยิบขึ้นมาเดี๋ยวบอกก่อนว่าอันนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นี่นะ หารสั้น คูณด้วยเก้า ได้เท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวครูจะสอนวิธีคิดนะ เก้า เก้า คูณหนึ่งได้ไหม ตอบ มันไม่ได้ค่ะเออใส่ศูนย์ ข้างบน เสร็จแล้วก็มารวมกันเป็นสิบ เก้าหนึ่งเก้าได้สิบ ก็บวกอีกหนึ่งเป็นเงี้ย สิบห้าอันนี้เป็นสิบห้านะ เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามสิบ เก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเอ็ด อ่ะเลยใช่ไหมเก้าหนึ่งเก้าอันนี้ก็เป็นหนึ่ง เศษ สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ก็แปลว่าสิบเอ็ด เศษห้าเข้าใจไหม ใครไม่เข้าใจเดี๋ยวโดนปัดเหนียว อ่ะ basic basic เก้าบวก เก้าได้เท่าไหร่ สิบ ใครบอกสิบ ใครไปบากบอกว่าสิบฮะ เดี๋ยวเถอะเด็กพวกนี้ เอาไหม เก้าบวกเก้าเท่าไหร่ สิบแปดค่ะถูก อ่ะ หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมา เปิดหน้าที่สามร้อยเจ็ดสิบสี่ เรื่อง การหาร เปิดแล้วก็ทำให้เวลาห้านาทีจับเวลาเริ่ม ไงดีอ่ะไม่ได้เอาหนังสือแบบฝึกหัดมา ขอขอครูไปห้องน้ำดีกว่า คุณครูค่ะขออนุญาตไปห้องน้ำค่ะ ตั้งนานทำไมไม่เข้าฮะ รีบไป ขอบคุณค่ะ เกือบจะไม่ได้ไปแล้วเชียว โอ้ย แอบแอบเราอยู่ห้องน้ำนานๆเลยดีกว่า ล็อกประตู การกระทำทั้งหมดนะคะไม่ควรทำเป็นยิ่งอย่างเลย ที่ดีที่สุดนะคะอย่าลืมเอา หนังสือไปเลยจะดีกว่านะคะ ถ้าสมมติทุกคนลืมจริงๆทุกคนก็บอกคุณครูไปตามตรงเลยนะไม่ควรทำแบบนี้นะคะ สามสิบนาทีผ่านไป อ่ะ เอามาส่งได้ละ มา ตรวจ อืมถูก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 ต้อง อันไหน อะไรเนี่ยทำอะไรมา ลายมือหรือลายอะไรเนี่ย ทำไม อันนี้โอเคดี ไปส่ง อืมอันนี้ได้โอเค อ้าวแล้วอีกคนนึงอ่ะ เขาไปห้องน้ำค่ะครูครูลืมหรือเปล่าคะ อ้าวเหรอ ไปตามก่อน ฮะ ล็อกทำไมเนี่ยเปิดให้ครูเข้าเดี๋ยวนี้นะเปิด มาส่งงาน เด็กคนนี้ ชื่ออะไร มีหน้าต่างไหมเนี่ยแอบแอบแอบ ออกมา ชุบ ชุบ หนีหนีวิ่งมาพี่ตูน เปิดแอร์เปิดแอร์ติด ล็อกประตูชุบอย่าให้ฉันต้องงัดเข้าไปนะนี่แน่ เอ้า ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ย โมเดลอยู่ไหนบอกฉันหน่อยนะคะ การกระทำแบบนี้ ย้ำนะคะ ห้ามทำเป็นเยี่ยงอย่างเด็ดขาดย้ำว่าเด็ดขาดเลยนะคะ การแสดงคลิปนี้เป็นเพียงแค่เกมหรือการแสดงเท่านั้น โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะคะ <laughs> อ่ะจบ ลมเสียนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ เว้ย อารมณ์เสีย